นี่ยังกะย่ำขาดก่อนไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยอ่าเหยียบขาดเป็นฐานอยู่มือหน้าเดูสีคำไฮเบ่อ,อขบีขาดกับขาดกับบ้านคำเหตุเนอ,อะเออเวลาสบายดีสบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทางไทยและกันเราเด้อวันนี้อลิสาก็ยังคงอยู่ที่ประเทศไทยนะทุกคนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีหรือว่า อ่ายู่ทีบ้านเบาเอ๋นั่นเองเนะทุกคนตอนนี้ก็อยูที่ถนนหนทางเนาะเห็นทั้งหลังมันอย่างมันทั้งหลังก็คือรถเบาเอ๋นั่นเองนี่จะเป็นรถบัลังรถรถบัลังก็อืคือเมื่อนี้เขาจะมาเฮียนขับรถกะเฮียนแล้วยูราวและอยากมาเฮียนให้มันต่อเนื่องเนาะเพราะว่าปกติบ้านลิซ่าหันขับเป็นรถกระปุกเกียยรร์กับปุกเนาะก็คว่าให้เบาเอ๋อสอนเกียรกร่ย์กับปุกก่อนแล้วก็ค่อยไปขับตอตยูราวอีกแต่ว่า อย่างหนึ่งที่สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือพวงมาลัยมันต่างกันยูรากองยูไทยแล้วก็อีกอย่างก็คือเลนเนาะเลนคนเราจะขี like, ่อันฝ้าขวาฝ้านี้ออันนี้นี่ฝ้าขวดต้องขี่แบบนี้ยูไทยหันมันต้องขี่ฝ้านี้ย้ำข่าเกียร์อลิซาเคยเอามือเข่าข้างขวาเข่าเกียร์ป่ะนั่นมันสิลิงเปล่ะอือนั่นแหละออืบนลึงเน่ะวนลึงแท้ ปกติเขาจะใส้เบื้องขวาเดี๋ยวเวลาอานู่นนั่นแ่น่ะแต่วันนี้ม่เป็นาใช้อื่ไปลองเบื้องดาซสีสอนเบื้องเขาเคยบลิทิเ่องนี้ได้นนิไปเดี๋ยวลองเบื้องทุกคนลดเบาเอวหนิหกนะลดขยะอ่ะก้าปีล้อาขาล้องขาพวงนี้ดันเดะดันขึ้นนี้เอาบ่อขึ้นอีกบ้ เอาอ๋อยากยับเขาอีกคันอันนี้อยากให้บ่อมันสูงขึ้นดึงตัวนี้ขึ้นเอออยากให้มันสูงขึ้นบ่อยากให้บ่อสูงขึ้นบ่บ่อนี่ตัวนี้ดึงขึ้นดึงขึ้นมันสิค่อยขึ้นอ่าดึงไปเรื่อยดึงขึ้นดึงลงโยกโยกอือมันคือบ่ขึนเอาโยกขึ้นโยกขึ้นอย่างเดียวเออเอาโยกปล่อยแล้วก็ดึงขึ้นเรื่อยเออเด้ค่อยขึ้นเห็นเด้เด้เห็นบ่อีกขอน้ำตัดอเลสานเฮยอลิสาปบดเกระปวดทำไหม เอาพลดเอาพลดไกลๆย้าไปพลดใกล้มันจะไปคัดกับเกียร์ต่อขึ้นทั้งหลังอืมอันนี้แมนคาดเล็งเล็งเบรกได้ยุ่นปะเนี่ยแมนแต่ว่ารถอลิสามันจะเป็นแบบว่าแตะแล้วมันก็สตาร์ดอย่าฝ้าสตาร์ดนะมาพี่ดองลองเบิ้งอนิสาลองเบิ้งใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์1นะใส่อ,อืมเกียร์นึ่งเเล็กคือกันทว่ายู่คนละเบื้องสุดๆเกียร์1นะใส่จะเอ่อบอได้ดึงเกียร์หนึงอยู่ต่อมา,าข้างขะใส่ใส่สุดไปข้างหน้าอ่าเกียร์สองเกียองนี่เป็นไงสองอเกียร์สามอืมเกีย่อืม,ม,อมหเฮ้ยก็เอามากลางก่อนจะเฝ้าจำสั่นซะ ก็ให้มันต่อใส่กลางก่อนต๊บแล้วก็จังตบไปเยอะเฮ็ดสาวเดียวเบิ่งไว้สิข่อยเบิ่งโดยประมาณน่ะสมมุติตอนนี้ว่างกันบ่1อันที่สาตบมาเลยปึ๊บ1น่เบาๆก็ได้2ก็ดึงลง3ก็ไปกลางคิดสัมผัสเน่ะกลาง3 4ธรรมดาเนี่ย4 5ก็ตบไปธรรมดา6ธรรมดาต้องแบบฮักก่อนแล้วค่อยขึ้นไปบ่ให้ลงเลยอือเอาลองนี้สตาร์ท เบียบคบ่เยียบบ่เยียบก็ได้คขันเกียร์้างเปืดกกันเีอนใสันใอยู่ไะบดีๆนะมันใจย่บ่ะเาอน่ะมันใจลิซายู่จีต้องถามเบาอนะอือแสดงว่าพื้นฐานมีอยู่เป็นบ่มีอยู่เวาบืมไปเดี๋ยวค่จำๆค่อยๆเด้อ่ต้องแห้ง Tác khăn ngon nói lì ngâm khăn lì ngâm big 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 bẹt big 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 ờ, big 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 เข่าเกียร์ไว้เหยียบค่าแล้วเข่าเกียร์ไว้เข่าเกียร์ไวเ้เข่าเกียร์ไว้เลยเหยียบค่าดเด้อแล้วก็ปวดแบกมือค่อยๆปวดแล้วก็แตะคันเร่งแล้วก็ปล่อยค่าออกปล่อยค่าออกค่อยๆปล่อยค่าออกโอเค <c oughs> เอาลุงจำ,จำได้เลุงหายไปเลยไปเลยไปเลยไปค่อยๆไปเลยนั่นตัวล่ะก็มีพื้นฐานอยู่ตัวจำเตีๆไว้คิดตะเบียงใส่เด้อ หยียบคาดเปลี oh, wow. ่ยนเกีย <Support> ร์เหยียบคาดนี่เหยียบคาดไปเปลี่ยนเกียร์ไปค่อยๆไปแต่คันเร่งน้ำบ้าอย่างหนึ่งเนาะแอนขับเกียร์กระปุกมันชีแบบว่าปวดเวลาขับในเมืองมันชีบอันบันได้เหยียบบันคาดตลอดเในบ่ออี๋อ่าโทษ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 สบายยุตเด้อเอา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 นี่เผื่อแานอยู่เมื่อหน้าเดือดสีขับในบ่ออี๋ขากรับขากลับบ้านขาเหยียดนะ ลากัเบ okay, ียงว่ะสิพาไปเอกแบบวาขีเข้าไปในมิงจันเลยได้ยอ่ได้ยใส่เกียร์สามหยับคัดแต่ขันเร่งอ่อนใส่เกีสามไปแต่ว่าอันอันพ่อทอสอนมาแบบเขาจะต้องแบบว่าพยายามเวลาเขาใส่เกียร์เฮาจะต้องเนียมอันนี้เพราะว่าเขาใส่เกียร์สมว่าเฮาถนัดแล้วเพราะมีพื้นฐานแล้วโทษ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  าทางทุกคนทางยูเวงกับยูไทยบ่คือกันดิเออไอไอเอมันใจได้ดไหมเนี่ยสบายมากอลิซ่าว่า,วาแบบว่าเขาแบบว่างีค่อยขี่ไปแล้วเรต้องแบบไปเซง็งผ่านเองอืม <c oughs> ออเงี้ยอ่อนแล้วมันบ้าถ้ามีรถเกียร์ยันมันอยู่อลิซาเฮงไปเฮียนขับอยู่ถนน450ร้อยห้าสปีอ,อยู่ทางที่แบบว่าไปด้านอ,ะอ่ะแล้วรถทะนั้นหลายรถตัน สไลด์เป็นรถบรรทุกเป็นรถแบบคันใหญ่ไงอืก็เลยแบบค่อนข้างตื่นเต้นหลังจากขับเลี้ยวกะเหงาแตกเหงาแล้วตอนนี้กะถือว่าเป็นสบายนั่งสบายเนาะ้วอะไรกดดันน้ำตัวนี้แล้ซ้ำเจียรซ้นี่กระพรอนปะซ้ำอัดนุ้งกระนั้แบบพอดีคันว่าฟังอัดข้างโค้งกับเบิร์นเนื้อย้ำโค้งให้ตรงไหนเหยียบคาดไว้เพิ่มปะ แล้วแต่เอาไม่ได้ขับไวดมพอดีอันนี้นะทุกคนมันรู้สึกข,ขับง่ายอยู่อืมแต่ว่าอันกะมันคือสีนั้นอยู่แบบคันวา่เาเฮารถบ่มีรถหลายนะมันกะโอเคอ่าอันนี้น้ำเบาเองของเขามาตัดอ้อยเหบ้างใส่ต้องนาำี่หลังนี่เห็บเลยเนาะออันนี้เขาทีขับไปเสร็จไปอีกขับไปเรื่อยๆแล้วก็งูึ้นซสอมก่อนใส่เกียซีด้วยสอมแบบว่าค้งเออใส่เกียซีด้วย มาสิพาบอเอียนไปบอเอีสิพาอลิซาไปเอียนคืออันนอกกันสิขับไปหันเลยวัวเอียนมันอยู่ในเมืองป่ะบอเอียนเนไปเรื่อยไปเรื่อยยนี่มันนั่งข้ากับเปลี่ยนเกียร์เนาเข็ดคอยกับเปลี่ยนเทียร์ลงสามอ่ะเนี่ยเขาขี่คอยเหยียบคานลุ้งสามไปเรื่อยเดี๋ยวบอสิอวยให้สิหันให้อวยพลังเป็นบ่ ไปเลยไปก่อนเลยไปข่ไปก่อนเนี่นะบ่าวอยู่พูดทั้งหลังคนจะคอยสี่ให้เบ่งใหม่จีให้เขาพันได้บานจ้เดี่เลยอันนี้กี่สเนอืมปาเปลี่ยนนี้เบอรเดิมอ่ต้องแต่คันเร่งน้ำเด้ขับง่ายว่ารถเ่าเองเพราะขี่อยู่เนาะมอนบะ สลอสลอสล้อนี่เขาัอนเขากระเยียบคาดไว้ดิแล้วก็ถอนเกียร์เป็นบ่ถอนเกียร์ลงมาเกียร์หนึงกระได้สิอ้วยเป็นบ่หลักอ้วยบ่สิใหยอเขาเกียร์หนึงไอ้หนี่เลี้ยวเขาทางแดงขนาดล่องนี่เบื้องขวาเบื้องวาเอาแล้วก็ดังให้ถอยสูงโผล่ให้คอยให้อยให้อยเลี้ยวครับเราเลี้ยวเข้าไปเด้อ เออตรงเราทั้งพุ่นทั้งพุ่นตีเข้าไปตีเข้าไปแล้วก็สลอเด้อหเข้าไปเรืร่อยๆเหลียยเหลียนคาดเรื่อยๆอย่าปล่อยโดดเด้อนี่ยังกะย่ำคาดก่อนไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่าเหยี่าขาดหยียบคาดโอเคเหยียบคาดเข้าไปแตเบรกไว้น้เหยียบคาดเหยียบคาดไว้เหยียบคาดไว้ปึ๊บเหยียบเบรกถอยบไปเนี่ยถืบอกวิธีถอยเดี๋ยวเบิรงรถดีๆเด้อเล่น จะถอยเยอะพี่ของเบาอีกน่ะเอามากลางเหยียบคาลนลงมาเหยีบยบคานปุ๊บเอามากลางแล้วก็ตบหัวม้ากลางตบม้าใสสุดๆสุดๆอา่าเบิ่งกล้องค่อยๆเบิง่งรถออกมานําไปแล้วก็เล็งเบาค่อยๆบ่แตะค่อยๆปล่อยแล้วก็แตะตกใจอีหยังให้เหยียบคาอย่างเดียวแล้วก็หักออกข้างหลังออกหลังออกไปทางซ้ายเด้อบ่บ่เอาหลังซ้ายออกไปซ้ายเฮาสิไวขึ้นโอเคโอเคไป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  ดีด no nice. ีดีดีดีหยียบคาเหยาบคายหยยบคาดอ่าเพียนหนึ่งบาทเนี่ยไโทโทโทไทยก็เป็นโทษโทษโทษโทเฮ้ยเป็นเป็น s ะ r ้ r ไทยได้แล้วได้แล้วัำรถอยู่ไทยก็เปลนเดี๋ยนนี้พีดอย่ากัเป็ีโอ้ก่งแท้่้อนาฮ่าฮ่าฮ่่ขาฮ่าลอาลองฮอาฮาามา่าฮ่าฮ่าฮ่าบ่ี่าามความรู้สึกเลย โอเคอยู่บุโอเคจะต้องมีสติคันนี้พื้นฐานก็ถือว่าเป็นอยู่ดอกแต่ว่าเขาก็ยังแบบว่าบวได้แบบมันขึ้นให้เปลี่ยนเกียสามนั้นย่างวศินซื้อหยับคาดแล้วก็ทอกันเล่งกับเลี่ยนเกียร์สามใบปล่อยแตะคันเล่งพร้อมปล่อยคาดพร้อมปล่อยแต่คาดบบห้ารถมันหลบมันต่ำแต่วันนั้นสเออต้องปล่อยไปเรา โอ้สุพี้องเขาฟังใน้ความแตกต่างเป็นอะไรกับโได้ตังกันหลายทุกคนแต่นะว่าคันอ่านคันได้ไปไซต์จิงเนาะทุกคนมันก็เวลามีรถมีล้างอย่างซีนะมันกัคือเสียอันตกใจในหนึ่งนี่นี่มองเข้ามาตัดอ่อยงา,านเบิดนาทีเบา,อ,าอินเพราะว่าคขาบอกอีกยังโบก้าไปขับอยู่แล้วนะบอกหลายเทือแล้วให้เอารถข้าไปเลยเอาไปขามไปเด้เนาะ จวด่บ่องจวดยังอยู่บ่จวดอไพี่ไว้ลองมึงอยู่บ่กะไ้ลองมึงเอากะอียาอันนั้นดูอย่ะตัวย่ะจัดเด็ดเตแต่ขั้นเร่งน้ำเด้ออือบึ้ยเอาเดี๋ยวพี่ดองครับถือว่าเป็นการมาหัดแฮริซาเฮ้ยยานตบอยยานเยอะมาบปโปเปต่ยันไหานบมีลุดดี น้ำจะ๋วเข,าขออ่าคงอาริซากระยับขาดแล้วก็ถอนเกียร์ลงแนงสิงได้อป<ม>องกันบัตหาสล้อรถมาใส่เกียร์สามกระไรเองสิสำหรับสไตล์เบาเองใช่ยับขาดไป้ามันมาบนมีกับปล่อยไปไปแตะไปแตะไ,ไปที่ใกล้ที่เขาในบ้านอยู่ปะ ลองเบิ่งบอบ้านเราเองหรืว่ปอืาแล้วก็ไปจอยซื้อของอยู่ฮันคาร์นะซื้ออย่างนี่น่าซื้ออยู่เดินคันได้วันจะเกี่ยสามกับพ่อเดินมาขี่ไปหายายเราหายายพี่ในแล้วก็ชี้ยูหันอยู่ใครไปว่นหาใครไปเออเป็นอีลีพี่น้องเจ๋งหัก นีแล้วครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันว่าสาวเล่ามาเฮียนขับรถในประเทศไทยเป็นยังไงนะครับบ้านตัวเองมันกางยูเทคันลงไปออกไปขี่บ้านตัวเองนะมาขี่เท้าก็คือคือแถว่าคือคือแถว่าเนาะเออผู้สาวเล่ามาขับรถในไทยคือแถว่าเนาะบ้านลีสาวตัวเองก็คิดต้องจำไว้ว่าไฟเลี้ยวยกเบี่ยงนันเดอร์จะคุมจัะยังอือะไรแล้วก็อันทางขุดทางเลี้ยวขึ้นบ้านอะไรอย่างนี้แต่กับบุคเคยขี้ไป เคยขี่อนเฮียนกันอืกไมเวลาจอดปุ๊บเขาก็ับล้เกียร์ปับ๊บดึงเบรกมือปุ๊บตัวนะทวงนี้ใส่ควนงนี้ใส่สามเลยเด้อมันเป็นทวงสะลอสลอลดน้ำสะลอสะลอสลอสลอแตะเบรกแตะเบรกค่ะแตะเบรกค่ะใส่สองก็ได้มันเริ่มตัวไหมใส่สองใส่เกียร์สองใส่สองใส่สองสองอยู่ไหนครับ มึงรถข้างหลังเลยเด้อต่ำถ่ายดิไปทีสอตีเฟดนะมึงใส่ขัวอืไปอืไปไปอันเลยอืมอืมเนอ,อ,อ,อโอ้โหเอเอะไทยน่าไปอีกนี่นเยอะแยบเลแมะเยอะแยบเลแมะระวังน่ระวังน่ออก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 ขวาไา แสงปลายไมค่อยปลา <Okay. S 1> ไปเลยไปเลยเกียร์สองนี่เลยชะลอไปก่อนสมุนมันอ,ออกออกขวาหักขวาปลายปลายปไปเลย <c oughs> ไปเลย,เลยตามความรู้สึกเลย <c oughs> เลีเ้ยเลี้ยวไส้ไปอืมอันสิ่เราไปฟังพี่น้องอลิสานะาขับรถโบเป็นแต่ว่าไปสรุปไงแล้วขับเลขยเลี้ยข้างไส้ไปข้างไส้ไปแต่ว่าจะใส่ลายอะไรโอัน ขาบบเปลี่ยนแล้วไปเฮียนเับซื้อรถใหม่มาปุ๊บวันแรกม,มาเฮียนปุ๊บสัตว์เข้าบ้านเขาจะเลยอ,อ,อันนดิซ่ากันระวังเดอ้อ <c oughs> ไม่ตู้อันอยูอันอันนั้นอันนั้นเป็นพี่น้องก,กันนี่แหละกำลังล้างถ้วยยูสัตว์เข้าถื่อเพิรนเคานัทเลยอะไรกันไ,ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาเสิท็ทึกงโค้งเนาะอ,อันนี้บม่หยาบคาดว่าอยากเบรกแย่งเดินวะอยาบคาดจำจังอยากจำจัง

หรือนี่ละไปแล้วพอดีหนึ่งซ้ำนี่พอดีอืค่อยๆเลี้ยไปนี่ละค่อยไปค่อยไปบ่บ่ไปเลยเบาลุกอยู่ตรงไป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 เลยในอีรีเย็บหัีหน้าพยาธิเย็บขันเร่งเย็บเออครับครับเข้าเมือง เดรียบปลายเรียบไปเรียบไปเรียบปลายปไายปลายเรื่อยเรื่อยเรื่อยปายปไายปายขึ้นหล่อไปไปเฮืมเี๋ยค่อยขี้ไปซักหน่อยนะเขาใน้บ้านเราไดบ้านเนี่ยผู้คนมากไมยเราได้บนตรสัตว์ข้านกเจ้ารลย์ทสัตว์ข้านกัจจาเลย อยากให้ตกขอบได้ออาขวาน้ำกระได้พันเสียดสายไรแต่ขับจริงๆมันต้องขับในเลนใช่ไหมกับว่เป็นยังไงบึงมีรถบึงบ่มีรถบั้งสิน่ะนมีคนบ่มีคนบึงแปเอาหันมคอยสโลว์เข้าไปสัมนีกระได้สัมนีกระไดแล้วขาในบ้านได้บาตรนี่พี่รอเงีย บ่ต้องลบเพิ่นลายดอกไปเลยมันมีเลนของมันอจ้ะเตรียมตัวซื้อๆอ่าน,ไป,นไปซื้อเลยน้องเดี๋ยวไปซื้อเด้หางกท้ายหางก็้ายเออโอ้ยไป <S <S ไปจอดตรงคามนัน่นคาดที่เ้ากินกว๋วยเตี๋ยวมันสิทธิ์สายไปได้ <S <S สิทธิ์กับว่าสิทธิ์ไหลจอดซ้ำนี้ก็ได้ตีไฟเลี้ยวไว้ก็เหยียบคาดปล่อยไหลตีไฟเลี้ยวไว้ตีไฟเลี้ยวไว้เหยียบคาดเกี่ยบคาดตีไฟเลี้ยวแต่เบรกค่อยๆแต่ แต่๋ย่าแตะเบรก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 จอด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 แล้วก็เข่าเกียร์เกียร์ว่างเกียร์ว่างดึงเบรกมือดึงเบรกมือคืนเดี๋ยวแล้วก็ทุกขาออกลองนี้ว่างบอน่าลงไปบาอเนี่ยไปซื้อของได้บอได้โอเคบอรีวิวก่อนเมามาอ่ะลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำความรู้สึกเบาเอีก่อนเป็นจังได้รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็กดดันว่าคิดว่ายวิสาจีเป็นประมาณได้เวา่วาสิบาเบากันเล่นได้เบาดูแต่ว่ากับเก่งอ่ะพอได้ครับแต่ว่าห้องกับกดดันเพราะว่าห้องขับเป็นคันขับเบาเป็นเล่นอี่กับสีโอเคสอนน้ำได้เข้าใจป่ะเพราะว่าคนขับเป็นมันกับกดดันป่ะถ้าคนขับเบาเป็นเล่นปล่อยไปกับลิซ่านี่โอเคได้ใใหห้้ลิซ่าใส่ความสามานไปเดี๋ยองราไปซื้อของนันนะ้องพี่เดี๋ยวไปขึ้นทั้งรถกันกะบสีแบบว่าเราลงมาซื้อของอยู่นะทุกคนเพราะว่า อันตอนเล่หันคิดว่าหานหันอยู่เบื้องซ้ายเพราะว่าเขาจือตอนเข้ามาหันอยู่เบื้องซ้ายแล้วเขาหลงทางนะหลงเบื้องกันเพราะว่าเขาขี่ขี่กลับมาแล้วมันอยู่เบื้องขวาหันอ่ะอืมรู้สึกบ้าอีกป่ะก็อดิษาก็เก่งนะแต่มีพื้นฐานในจากน่อยแต่พอได้อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าคุณขับไม่เป็นเลยเนี่ยสามารถสอนกับอีิษได้แต่ว่าถ้าคุณขับเป็นเนี่ยคือจับเบาอย่างนี้มันมันสอนกันบระด้ยันว่ามันมันบอกดูพด น้องจะสีเสียสมาธิเนอย่างไงกะที่เฮียนที่เป็นกันอย่างเาบอกพอทอนสอนดีพอทอนเราเป็นคนพระสอนนะครับแล้วก็บอกตอนนั้นก็มีมีอเมมีน้อยอย่างไปนั่งให้กำลังใจเวลาครับแต่กับเมมติปากดูต้นบาเมนเมมหันยานยานแบบว่าไปต่ำเจ้าวแต่กับมันกับแบบเ่าเป็กแตพอแบบเขาก็ต้องเซฟไว้หันยานความมันก็ต้องมีความปลอดภัยหนึ่งสินะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นนองไผ่ที่อยากเห็นคลิปขับรถอีกสามารถคอมเมนต์ได้เ้ยทุกคนไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้อลิสาขอลาไปก่อนเด้อไปที่มาคลิปนี้ลืมก,ก,ก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามส้องอลิสาสำหรับวับจนจันทนเด้อ